ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิม ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม ซึ่งจากโมเดลก็จะพบว่ามันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุม ประกอบกับเส้นพันสิบขยับขึ้นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเต็มระบบแสดงว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ห้า มีนาคมไทยเราก็จะมีอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าไปอีกอากาศก็จะร้อนถึงร้อนจัดนะครับในตอนกลางวัน สำหรับลมระดับบนสูงจากพื้นดินประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตรก็ยังคงเป็นลมฝ่ายตะวันตกนะครับปกคลุมไทยเราซึ่งนำความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือ อีสานตอนบนดังนั้นตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็น และบางวันลมฝ่ายตะวันตกดังกล่าวเขาก็มีการพัดสอบดังนั้นก็มีโอกาสมีฝนตกได้ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางในวันที่ สอง มีนาคมตอนบ่ายนะครับ ส่วนเรื่องของอุณหภูมิตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม ตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นในพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็จะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนตอนกลางวันตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งไทยตอนบนก็จะมีอากาศร้อนมากกว่าภาคใต้ด้วยในช่วงหลังจากนี้นะครับเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาปั่นความร้อนให้กับไทยตอนบนอย่างเต็มเปี่ยม สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างต่ำเนื่องจากลมตะวันออกนะครับที่ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้เขาอ่อนกำลังลงตามมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ซึ่งมาดูเรื่องของฝนกันต่อนะครับตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมจนถึง ห้า มีนาคม ในวันที่ สอง มีนาคมส่วนใหญ่ก็มีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานบางส่วนและมีโอกาสมีฝนตกหนักบางพื้นที่ซึ่งจะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ส่วนในวันที่ สาม มีนาคมโอกาสการเกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดกระบี่สำหรับไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและอีสานล่างบางส่วนเนื่องจากลมใต้กับลมตะวันตกเขาพัดสอบในพื้นที่ดังกล่าวดังนั้นมีโอกาสมีฝนตก สำหรับในวันที่ สี่ มีนาคมมีฝนตกตามเดิมในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดนราธิวาสในวันที่ สี่ มีนาคมเนื่องจากลมตะวันตกปกคลุมสำหรับไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกกับอีสานล่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับในวันที่ ห้า มีนาคม พื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลมีโอกาสมีฝนเนื่องจากลมตะวันตกปกคลุมแต่ฝนตกเล็กน้อยมากไปกว่านั้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีโอกาสมีฝนตกเช่นเดียวกันในวันที่ ห้า มีนาคม ส่วนไทยตอนบนไม่มีฝนแต่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมดังนั้นอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันก็จะอยู่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมจนถึง สิบ มีนาคมเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ก็จะมีเส้นพันสิบเส้นพันสิบสี่ลงมานั่นหมายความว่ามวลอากาศเย็นเขาจะเริ่มลงมาเมื่อเขาลงมาแล้วเขาจะมาพบกับความร้อนในไทยเรา แล้วความร้อนเมื่อโดนมวลอากาศเย็นความร้อนก็จะลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศหลังจากนั้นก็จะกลั่นตัวเป็นฝน มากไปกว่านั้นเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมานะครับเขาก็จะมาพร้อมกับลมตะวันออกเฉียงเหนือแต่อย่าลืมว่าไทยเรามีทั้งลมตะวันตกและลมใต้ปกคลุม เมื่อลมตะวันออกเฉียงเหนือเขาลงมาเขาจะมาบรรจบพบเจอกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมตะวันตกดังนั้นก็จะเกิดลมพัดสอบในช่วงตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมจนถึง สิบ มีนาคมดังนั้นไทยเราต้องระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกหลายพื้นที่ซึ่งฝนก็จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ต้องระวัง เพราะเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมามันจะไปกระตุ้นให้หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างมีกำลังแรง ซึ่งหย่อมดังกล่าวเขาจะดึงลมตะวันออกไปเลี้ยงตัวของมันก่อนในช่วงแรกดังนั้นภาคใต้ในวันที่ หก และ เจ็ด ฝนยังไม่ตกเท่าไหร่อากาศก็จะร้อน แต่ในวันที่ แปด มีนาคม เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้เขาเริ่มแรงขึ้นแล้วเขาเหวี่ยงตวัดลมตะวันออกให้ปกคลุมภาคใต้ดังนั้นในวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคมพื้นที่ภาคใต้ก็มีโอกาสมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องติดตามเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งแนวโน้มมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้แต่เราต้องติดตามกันวันต่อวันนะครับเพราะข้อมูลยังสามารถอัปเดตได้ทุกวันนั่นเองนะครับ ซึ่งมาดูเรื่องของฝนกันต่อ โดยในวันที่ หก มีนาคมการเกิดฝนส่วนใหญ่ยังไม่มากส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ลงไป ส่วนในวันที่ เจ็ด มีนาคม มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน พื้นที่ภาคตะวันออก เนื่องจากมีลมพัดสอบหลายทิศทาง ประกอบกับเกิดแนวปะทะอากาศด้วยในหลายพื้นที่ ดังนั้น เจ็ด มีนาคม มีโอกาสมีฝนตกหนัก ส่วนภาคใต้มีตัว L ปกคลุมอยู่ นั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อน ภาคใต้ในวันที่ เจ็ด ไม่มีฝน ส่วนในวันที่ แปด มีนาคม ไทยตอนบนมีฝนตกหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง ซึ่งปริมาณก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยนะครับ ส่วนภาคใต้ยังไม่มีฝน สำหรับในวันที่ เก้า มีนาคม ภาคใต้เริ่มมีฝน เนื่องจากลมตะวันออกเขาเริ่มมีกำลังแรง และหย่อมความกดอากาศต่ำเขาแรงขึ้น ตวัดเหวี่ยงลมเข้ามาปกคลุมในภาคใต้ ส่วนไทยตอนบน ฝนตกลดลงอาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง และภาคเหนือตอนบน สุดท้ายในวันที่ สิบ มีนาคม ไทยตอนบนฝนตกลดลง แต่ภาคใต้ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่มีฝน บางพื้นที่อากาศร้อน บางพื้นที่อากาศเย็น ช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ